กะปิหวาน Channel
แน่เลยตูดหลุดแล้วลูกเอ้ย ตูดออกแล้ว <laughs> ลงไปเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้ ทีมงานกะปิหวานของเรากำลังจะแอบคุณแม่เล่นน้ำนะครับ เขา ถ้าเขาเห็นละโดนตีทั้งพ่อทั้งลูกแน่เลยตูดหลุดแล้วลูกเอ้ย ตูดออกแล้ว <laughs> ลงไปเลย
ไม่ใช่
แล้วเจอกันในน้ำครับผม
พ่อ ฮะ พ่อ
ยืนตรงนั้นแหละอย่าอย่าลงไปไกล
พ่อฮะ พ่อไปลงตามมาเหรอฮะ
ลง เดี๋ยวสิลูก เพราะกล้องมันจะล้มเนี่ย เอียงยังกับคนเมา
พ่อ พ่อ
ก็นี่ไง
พ่อ
ครับผม
พ่อไหนอ่ะ
พ่ออยู่นี่ไงหนูอย่าลงไปใกล้อย่าลงไปใกล้ มันจะจมน้ำ น้ำมันลึก ฝาพุหนูเล็กใกล้ๆไม่ต้องตามพ่อมาหนูไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพเล่นแถวนั้นแหละ
คุณพ่อ
นี่ไง ไม่ต้องมานะ
พ่ออยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้ตอนนี้น้ำลึกมากเลยอะ น้ำเย็นด้วยวันเนี้ย น้ำเย็นมากเลย เออเกาะริมหญ้าไว้ลูก เกาะอยู่แถวนั้นแหละ เอาโบกมือให้กล้องหน่อยเร็ว ชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
พ่อก็กดไลค์ด้วย
Oh yeah.
ครับ ไม่ต้องมานะ
เราเป็นที่มี
ถ้าใส่เสื้อชูชีพก็จะมาได้ไกลๆเนาะ แต่วันนี้น้ำใสมากเลย ครับ
พ่อครับพ่อน่าจะจับปลาสักตัวนะ
โอเค
พ่อไปจับปลาหน่อยได้ปะ
กับปลาที่ไหน
ปลาที่พ่ออยากจับอะ
หลังจากที่เราลงเล่นน้ำคลองกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาอาบน้ำจืดนะครับ เพราะว่าในคลองเป็นน้ำกร่อยน้ำเค็ม
ครับเราต้องลอยน้ำด้วยใช่ปะ ลอยน้ำทำไมอ่ะ
หลังจากคลิปนี้นะครับ น้องต้นก็โดนคุณแม่ตีไปหนึ่งทีนะครับ
ลอยน้ำทำไมอ่ะพ่อ
โทษฐานแอบไปเล่นน้ำนะครับ
ลอยน้ำทำไมอ่ะ พ่อลอยน้ำทำไมอ่ะ รอ รอให้
กินข้าวมาดิ
รอให้
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love.